อยู่ข้างกอหญ้าแห้งจ้ะ ป๊าด สวยคักดอกนี้ ป๊าด น่ารักมาก ขาก็งาม หมวกก็งามจ้ะ สวยมากเลย ป๊าด นี่จ้าดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ น่ารักน่ารัก ป๊าดจ้าพี่น้องดอกนี่ เพิ่นเกิดขึ้นในมอจ้า ยังบ่ได้โผล่ขามาเห็นเลยจ้าพี่น้องงามขนาด พัน ป๊าด ขาขาวๆเลยจ้า
Oh mein Gott.
สวยงามมากเลยจ้า เบิ่งจ้าพี่น้องขาตันลึกปึกอยู่ ตัดขาเห็ดสวยๆให้เบิ่งจ้า นี่จ้ะ สวยงามมาก ป๊าด พ่อ อยู่ในกอหญ้าจ้าพี่น้อง อยู่ในกอหญ้าแห้งแล้วก็กอหญ้าเก่าจ้า ป๊าด ขายาวๆเลยจ้าพี่น้อง ขายาวๆเลยจ้า ขาสวย มีแปรง ขาสวยมากจ้า ป๊าด ดอกนี่สวยมากเลยจ้าพี่น้อง อยู่ในมอด มอด สองดอกนี่นี่จ้ะ แม่กับลูกนี่จ้ะ สวยมากเลย ป๊าด แดดส่อง สวยงามมากจ้ะ ดอกนี้เพิ่นใหญ่ซะเนาะจ้ะ น้อยหน่อยอะ ปิดไว้ ป่านี่ออกหกๆนิดนึงจ้ะพี่น้อง เป็นป่าต้นสนน้อย นี่จ้ะ น้องอลัน ป๊าด สวยมากเลยจ้ะ ดอกนี้พี่น้อง พี่จ้ะ <laughs> อีกสองดอกอยู่ในหญ้าพี่จ้ะ เอาดอกนี้ก่อนเนาะ สวยๆเลยจ้า ฮะ
Nee.
หืม
Meine hat zwar eine Spinne.
โอเคสวยมากๆจ้า โอ้ตาย สองดอก อยู่น้ำกัน ใต้อันต้นไม้หกหกจ้า นี่จ้า หนึ่งดอก สองดอก สวยงามมากเลยจ้า นี่หนึ่งดอก
Junge.
สองดอก อลันไปเอาดอกนั้นให้แม่ได้ไหมครับ ดอกหนึ่งแม่เขาไปเอาบ่ได้จ้า ก็เลยใส่น้องอลันเขาไปเอา อ่ะลูก
Das ist eine Schnecke.
แกะออก
Ja.
โอเคอลันออกมาครับ ให้แม่ถือเห็ดได้ไหม มาครับ แม็กซี่ลูก ออกมาเลยครับ
Ey.
<laughs>
What?
ว้าว <laughs> จ้ะพี่น้องมึงใหญ่สำหนาน้องอลัน เป็นลีอยู่ในตอไม้จ้ะอยู่ข้างต้นสน ปาด สวยมากเลยจ้ะ ยังบ่มีรอยหนอนเลยจ้ะพี่น้องเมืองสีหมวกก็งามงาม แก่นแก่นแน่นแน่น
Tonne.
โอเค พาดน้องอลันก็อยากเก็บน้ำจ้ะพี่น้อง พาด สวยงามมาก พาด
Ey, Metros, was?
สวย มากเลยจ้ะ
Das ist E, U, Holz. Holz.
งามๆสวยๆเลยจ้ะ
พี่น้องดูอลัน น้องดู
น้องดูเห็ดอลันครับ ดอกสวยมากเลย อลันชอบมาเก็บเห็ดกับแม่เหรอลูก โอเค ไป
น้อง ดูอลันเห็น เห็ด
เห็ดใหญ่ครับ
ใหญ่ๆ
ดึงมาให้พี่น้องดูหน่อยลูก โอ้ยใหญ่กว่าอลัน <laughs> ดึงขึ้นเลยครับ โอ้โห ยกขึ้นให้พี่น้องดูหน่อยลูก มาออกมาตัดขาตรงนี้มา มันรก ขอสองดอก
เปิดกล้องมึงเด้อ
พี่เกิดอยู่ในหญ้า ดอกใหญ่ๆงามแห้งจ้ะ พาดดอกใหญ่อีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง พุ่น ตัดออกหลายนิดนึงจ้ะ เพราะว่าถ้ามีเหลืองๆจังซี้ ถึงไปฮอดบ้านแต่ว่าต้องไปตัดออกคือเก่าจ้ะ สวยมาก อลันดูนี่ ดอกของแม่ <laughs> อลันเป็นหัวเห็ด อลันเป็นหัวเห็ดนะ สวยมาก เอาน้องอลันมาก็จะเก็บเห็ดช้าไปหน่อยนึงจ้ะ เพราะว่าต้องค่อยๆไป
Wer darf ich viele?